คุณถือเนี่ย คุณถือธนู คุณถือธนู แล้วคุณอยู่กับกวาง คือ ดีวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย คอย support หนุนหลังคุณอยู่เสมอ ดังนั้นอย่าหวั่นเกรง เอาความสามารถ เอาศักยภาพของคุณออกมาเฉิดฉายนะคะ คุณจะสนุกกับมันแน่นอน แม่หมอบอกเลย คุณจะสนุกกับเรื่องนี้ คุณจะมีความสุขกับเรื่องนี้ ถ้าอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแล้วมันจะสนุกแบบ คุณจะคิดว่า เออ นี่แหละชีวิตเลย นี่แหละคือชีวิต นี่แหละคือคุณค่าของชีวิต แม่หมอก็ขอให้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก้าวผ่านความกลัวไปให้ได้นะคะ เพียงแค่นิดเดียว คุณแค่เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตในมุมมองใหม่รูปแบบใหม่ ที่มันมีความสุขแน่นอน แม่หมอการันตีได้เลยนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ